สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว สำหรับรายการมาเป็นประธานกันไปแล้วไปแล้ว ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ก็จะมาดูดวงให้คนละหนึ่งคำถามนะ
ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูออกไป เพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าแชร์
แชร์
นะ กดแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่น
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม
คำถามครับทำตามมารยาทกติกากลางด้วยนะครับนะ อย่าลืมครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ หลายคนบอกว่า ต่ำกว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ได้ไหมก็ เก้าร้อยเก้าสิบแปด แชร์นะเออ นะท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานของเรา
แชร์เดียวก็หรูแล้วแชร์ไป เอ่อ ที่กลุ่มก็ได้นะคะไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะหรือ จะแชร์ออกไปสาธารณะด้วยก็ได้นะคะ
อย่าลืมครับ
คือคือคือถ้าถ้าแชร์สาธารณะอ่ะมันจะ เห็นคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเวลาที่คุณถามเข้ามานะคะ
อืม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์มานะคะ
นะเข้ามากันได้ครับ
เอ๊ะทำไมมันค้างไปเลย อ๋อ ยังไม่มีสัญญาณ ยี่สิบสี่ใช่ไหม
เออ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ อย่าลืมครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
เอาไม่ได้ต้มเหรอต้มเสร็จยัง
ต้มเรียบร้อยแล้ว
หมูเดือดแล้วเหรอ
เออ
ผมมันฟูนะ ไม่ได้หวี
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ มาแล้วเหรอ แมว ฮะ
อยากทราบว่าเมื่อไหร่จะเจอรักใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราดูแค่สามวันนะครับดูว่า
ไม่รู้ชื่ออะไรเหรอครับ
ช่างเขา
ลุงนภาเฟื่องฟ้า
อ่ะ
อยากทราบว่าเมื่อไหร่จะเจอรักใหม่คะ
เดี๋ยวดูให้สามวันนี้เจ้าจะได้เจอไหม
สามวันนี้จะเจอไหมเจอเป
ถ้าเจอก็ อืมนะมีโอกาสได้เจอนะครับ รีบหาซะนะสามวันนี้ก่อนจะสายไป
เจอคนเปย์ด้วยนะ
เออ
หรือเขาเปย์
เราต้องเปย์ให้เขานะ
จะเจอรักใหม่
กดแชร์ออกไปแซ่
เอาเป็นว่าเจอแล้วกัน ด้วยบุญวาสนานะคะ ทำบุญแล้วกันทำบุญดีๆนะ
นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ยังไม่ได้แชร์นะ
นะ เมื่อแชร์แล้ว
ถ้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ อีกสามวันถึงจะได้ดูนะคะ
กดแชร์ออกไป
ถ้าแชร์เสร็จ อ่ะ อ่ะ แชร์แล้วเพียวเงินที่ให้ป้ายืมไปจะได้คืนไหมครับ ได้คืน
เขาคืนให้ครับนะมีเงินเขาเดี๋ยวเขาเอาไปหมุนก่อนนะ สามวันนี้นะกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะกดแชร์ให้แล้ว นะ นะเร็วเซ่ ชื่อบูมถามว่าน้องที่ทำงานชื่อลิลิน
อ๋อมีอีกเหรอ ชื่อบูมถามว่าน้องที่ที่ทำงาน ชื่อลิลินแอบชอบไหมครับ อีกแล้วเหรอ
ก็ไปคุยกันนะครับนะไพ่บอกว่าต้องไปคุยก่อนถึงจะรู้เรื่องจริง
ที่เคยถามไพ่มันดีไหม
ดีก็เนี่ยก็ไพ่ใบเดียวกันเนี่ยวันนี้คุณถามสองทีไพ่ก็ตอบใบเดียวกันเออ
โอ้ ได้ไพ่เดียวซ้ำเลยนะสองรอบแสดงว่า
คือไปคุยกันก่อนดิ
คือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะความหมายของไพ่ใบนี้ค่ะ คือ
มันไม่มีอะไรปิดกั้นไม่มีอะไรบัง
ไม่มีอุปสรรคเลยค่ะ
อืม
รักแบบว่าก้าวหน้ารุดหน้ากันแบบรวดเร็วเลยอ่ะ
นะ โดยมีท่านอาจารย์โอ
อืม
มาเป็นประธานในรายการทุกๆรอบ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะคะถ้าคุณไปตกลงคบกับเขาความสัมพันธ์รุดหน้าเร็วมากนะ
กดแชร์ออกไปแซ่
อืม
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ค่ะถ้าโอไปแชร์แล้วจะมีใครมาถามอีกไหมเนี่ย
อืม
แชร์ทีไรจะถามทุกทีอะ ให้โอแชร์ไหมอ่ะแชร์
เอาแชร์สิ
มาแชร์ต่อ เสียงใครอะ
เออช่างเหอะรีบทำงานของเราก่อน อืม
ทะเลาะกันเหรอ
ไม่รู้ คือจิตผมอยู่ในการทำงานนะเพราะฉะนั้นอย่างอื่นปล่อยทิ้งไปก่อน
เหมือนข้างบ้านเขาโวยวายอะไร เขาบอกค่ะคือ โอ้เคยได้ยินคำหนึ่งนะเขาพูดเอาไว้ว่า
อืม
สามีภรรยาตกลงแต่งงานใช้ชีวิตคู่ ปีแรก ผู้หญิงเป็นฝ่ายฟัง ปีที่สอง ผู้ชายเป็นฝ่ายฟัง ปีที่สาม ชาวบ้านเป็นฝ่ายฟังอันนี้เข้าใจแล้วนะเข้าใจนะ กำลังฟังอยู่นะตอนนี้
กดแชร์ออกไปครับเพียง
อาจารย์ทอมไม่อยากรู้เรื่องคนอื่นเลย
อืม
ตั้งใจทำงานมากนะ
นะเพราะว่าผมต้องรีบครับนะเวลาเป็นเงินเป็นทองครับนะเออ
อาจารย์ ตั้งใจทำงาน อาจารย์โอก็ต้องตั้งใจด้วย
กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
เสียงอาจารย์ทบกลบเขาหมดเลย ก็ใครก็ตามมานะที่มัน
เวลามันกระชั้นเข้ามาแล้วไม่ต้องไปสนใจ
ก็นั่นแหละเร็ว ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
นะ เอาล่ะเดี๋ยวโฆษณาก่อนละกันนะ ก็เวลานี้คนอาจจะนอนกันก็ได้นะปิดไฟนอนเร็วเดี๋ยวนี้
ก็จะโวยวายโวยวายอยู่เนี่ย ข้างบ้าน
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า ตามนี้ครับเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนะต่อคำถามและสองร้อยบาทนะครับด้วยคำถามพลังจิตส่วนผมครับอาจารย์ท็อปณเมตรานะเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับดีๆนะ
เริ่มต้นที่หนึ่งคำถามหนึ่งร้อยบาททั่วไป
นะท่านอาจารย์โอนะครับนะเริ่มแล้วครับนะ
เริ่มต้นที่สองร้อยบาทต่อคำถามพลังจิต
นะ
อาจารย์ท็อปเป็นดูคนดูพลังจิตนะคะอาจารย์โอดูไพ่ยิปซี
ของผมเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับนะดูถึกๆดีๆ
จริงๆอ่ะมันมีราคาสามร้อยอยู่มาถามได้อาจารย์ท็อปชอบแกล้ง
แค่อะไรไม่ได้แค่ก็บอกแล้ว
แกล้งก็เอาราคาสูงสุดพูดเลยแล้วค่ะ
เอา
ขู่ไว้ก่อนเลยแล้วใครจะ มาดู
ไม่ก็ต้องดูกันดิกันมันมีเลท
ต้องดูใช่ไหมมันพันพันห้าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไพ่พลังจิตเดี๋ยวนี้เขาเน้นราคานี้กันแล้วเพราะว่า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม
คนเนี่ย ใช่เขาชอบกันแบบนี้นะ นะมาครับกดแชร์ออกไปครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ คือผมจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเนี่ยผมเจอนะ เขาบอกหมอดูนุ่งผ้าถุง ผมไปเจอมาแล้ว แกนุ่งผ้าถุงจริงๆนะ ดูอ่ะสามสิบสองบาทแต่ว่าเวลาสะเดาะเคราะห์ทีหมื่นนะ ผมก็นั่งดู
ผิดจำผิดจรรยาบรรณหมอดูเนี่ย
นะผมไปนั่งมองแกผมก็แปลกใจอะไรของเขาเนี่ย แล้วสุดท้ายไอ้คนดูลุกไปหมดใจสักเราสอนลุกไปหมดแต่ของผมเนี่ยผมพูดตรงๆนะ
พูดตรงๆคืออาจารย์เขาไปจ่ายมาแล้ว
ไม่ไพ่พลังจิตไพ่พลังจิต
<laughs>
ผมดูเป็นไพ่พลังจิต
อ่าเป็นยังไงคะ
ก็ไพ่พลังจิตเนี่ยราคาพันห้าเนี่ยมันก็ไม่ได้หลอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมใช้ไพ่พลังจิตหรือไพ่ไพ่เทพในการดูจริงๆเพราะคนที่อยากดูตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยเขามุ่งมั่นและหาคือผมจะเล่าให้ฟังว่าอาจารย์เขาพูดกับผมมาหลายคนนะว่าอาจารย์ ส่วนใหญ่การดูตรวจองค์ตรวจเทพอะผมไม่เคยเห็นภาพชัดขนาดนี้เลยผมเห็นแต่เขาแบบนั่งสั่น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 กันแต่ก็ไม่ไม่ไม่นี่บอกบอกบอกเทพอย่างงู้นอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้บอกเป็นแบบอาจารย์ได้แบบเป็นรูปลักษณะโดยตรง ก็อย่างวันก่อนเนี่ยมาถึงเขาก็ดูเห็นเจ้าพ่อกวนอูเงี้ยก็เห็นมันเป็นเจ้าพ่อกวนอูก็ถามว่ามีมีปู่ฤาษีก็ถามผมว่ามีปู่ฤาษีผมก็เปิดดูไปเปิดมาก็เจอปู่ฤาษีเขาก็บอกว่าอาจารย์ไม่มีใครนะที่แบบว่า คือผมดูมาเยอะอะ
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครอาจารย์นี่แปลกมากเห็นภาพทำให้เห็นภาพได้ ผมก็นั่งคิดในใจเออเว้ยแปลกเลยสำนักอื่น
ทำอย่างอื่นทำไม
เขาไม่เอาวิชาการกันมันก็เลยไม่ไม่ทำไม่สามารถทำให้คนเห็นภาพได้
อืม
เพราะถ้าเอาวิชาการจะสามารถอธิบายได้ในรูปแบบหลักวิชาการและสามารถจะ ทำให้เห็นภาพได้โดยตรงอย่างแน่นอนโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน นะเอาแหละเวลาของเราก็กระชั้นเข้ามาเรื่อยๆแล้ว นะ เออ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็ได้มากระชั้นเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาของเราเนี่ยก็มีจำกัดนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูเวลาก่อน อ่าเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
หมดเวลาแล้ว
การที่ท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเนี่ย
อ่าเพิ่งเข้ามาสวัสดีค่ะ
เอามาครับนะถามได้นะครับนะตอนนี้ยังอยู่ครับ
ลูก ลูกพีชนะคะลูกแพร
อืม นะ
ถามได้ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
อืมเก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์แล้วให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ไก่คนที่ชื่ออุเทนเหรอ
ฮะ
เนี่ยมายังเห็นไหมดอกไม้เนี่ย
ทำไมโอ้ไม่เห็นเขาเลยอ่ะ
ไก่ทนที่ชื่ออุเทน จำเราได้ไหม
ไม่มีนะอ๋อข้างบนนี้เลยอ่ะ
อืม
เขาจะอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยตอนเนี้ย
ไก่คนที่ชื่ออุ
ไก่ใช่แล้วไก่คนชื่ออุเทนจำเราได้ไหมคะ
จำได้ครับมีเมตตามหานิยมครับ
จำได้
สวัสดีแล้วก็แชร์กดแชร์ออกไปนะครับนะอย่ามัวแต่สวัสดีกันอย่างเดียวครับนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เอาละเวลาก็หมดแล้วนะ เว้ย
คุณลูกพีลูกแพรจะดูไหมอ่ะ
ก็สุดแล้วแต่
กดแชร์ออกไปเซ
เออ
อารยาสามสิบสี่เมื่อวานน้องเคน ไปร้านตอนเราไม่อยู่เขารู้สึกอย่างไรบ้าง
รู้สึกโมโหครับใครว่างั้นนะ
ไม่ได้อย่างใจ
อืม เอาละ เวลาของเรา นะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสองสิบ มาครับกดแชร์ออกไปมีคนมาถามแล้วรุ่นพี่ที่มากุด
ใคร
ไม่มีผู้แชร์
อ๋อคุณลูกแพรแพรต้องต้องแชร์ก่อนนะคะ
ไม่มีผู้แชร์ ไม่มีผู้แชร์นะครับผมบอกแล้ว
เหมือนคุณอารยาข้างบนน่ะมีเขาผู้แชร์ เหมือนอาจารย์ท็อปเนี่ยกดไลค์กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แต่จริงแชร์เดียวก็ได้นะคะแชร์สาธารณะมันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ มาแล้ว อ่าทำไมแชร์ไม่ขึ้นแชร์สาธารณะหรือเปล่าคะ
ผมบอกแล้วนะใช้แชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เดี๋ยวเวลามันจะหมดแล้วนะเนี่ยอืม
หมดไปแล้วล่ะ แชร์แล้วค่ะน้อยหน่อยยี่สิบเจ็ดปีความรักครั้งนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้คะ
คือเรา
เลือกเองนะคะเลือกเลือกให้ไม่ได้
เราเราเราดูให้ไม่ได้ครับอันนี้เราดูให้ไม่ได้ครับนะ
อันนี้คือจะตัดสินใจเลือก ไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยมันเป็น
มันมัน
วิจารณญาณของคุณเอง
หรือต้องมาดูด้านหลังแบบเป็นส่วนตัวครับเราเราเราไม่พูดข้างหน้านี่ครับนะ
เอาเป็นว่ามาปรับคำถามนิดนึงมาดูส่วนตัวดีกว่านะคะ
นะเริ่มต้นที่อาจารย์โอที่คำถามละเพียง หนึ่งร้อยบาทต่อคำถามถ้าดูกับผมเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถูกๆดีๆมาได้ครับนะราคานี้ คนชอบใจครับผมผมรู้ นะ นะสำหรับผมนี่เป็นไพ่เทพพลังจิตโดยตรงนะเข้ามากันได้
อาจารย์จะมีค่ะเอ่อลูกค้าประจำอยู่
อืม
ที่ดูคำถามละหนึ่งร้อยอะค่ะ
อ่ามาแล้วมา
ขึ้นแล้วคุณลูกแพรลูกพีชนะคะอ่ะถามว่าอะไรนะ
แพรคนที่คุยอยู่เขาเลิกคุยกันไป
คนเก่าที่เลิกคุยกันไปจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกไหมคะ
มีโอกาสครับ
มีโอกาสได้คุยกันอีกแล้วก็ ความรักยั่งยืนด้วยนะคะ
ผมตอบแค่คุยได้คุยกันนะจบแค่นั้นนะผมเอาแค่นี้นะ อืมผมให้ก็
สามวันไงสามวัน
เอ่ออ่ะไปแล้วนะครับนะ
มันจะ อะไรยังไง
ในเมื่อมันหมดเวลาแล้วผมก็จะไม่รอใครแล้ว
อื
นะ
ม
เอาละท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็จะกล่าวว่าใครที่ต้องการเรียนไพ่ยิปซีหรือศึกษาเกี่ยวกับไพ่ยิปซีอาจารย์โอก็ยังมีจำหน่ายอยู่โดยท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานของเราก็มีนะครับนะไพ่ยิปซีนะเอาไว้จำหน่าย
ค่ะ ค่ะจำหน่ายด้วยแล้วก็สอนด้วยนะคะ
ท่านอาจารย์โอจะกล่าวต่อนะครับนะสำหรับไพ่เทพพลังจิตเราก็มีจำหน่ายอยู่เหมือนเดิมครับนะก็มาติดต่อ
ไพ่เทพพลังจิต
ก็อตทาโร่
วัดทาโร่ค่ะ
นะ เข้ามากันได้นะครับนะเราก็มีก็อตทาโร่ไว้จำหน่ายครับนะ ใครที่สนใจนะที่ชอบแบบศาสตร์ในการตรวจองค์ตรวจเทพมาทางนี้ครับนะติดต่อสอบถามได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง โดยมีท่านอาจารย์โอนะมาครับอะไรเนี่ย
มีอีกแล้วเหรอ
อืม
อ๋อขอบคุณค่ะพ่อหมอแม่หมอ
ไปแล้วนะครับนะอืม